ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่อยากบอกว่า แอฟมีแฟนแล้วนะ ก็
สวัสดีค่ะชาวเรือ สัมภาษณ์ต่อครั้งล่าสุดมีใครโยนไม้พายกระโดด กระโดดลงเรือว่ายน้ำขึ้นฝั่งมั้งคะ <laughs> แอดมินยังเหมือนเดิมนะคะ ยัง support เหมือนเดิม แล้วก็ยังยังติดตามผลงานทั้งคู่อยู่ แต่ว่าแอดมินว่าเดี๋ยววันนี้หลายๆคนก็อาจจะชื่นใจนะคะ เพราะว่าเห็นแอฟลง ไอ จี แล้ว แอฟลงรูปคู่กับต่อ งานเป็นรูปเป็นเป็นรูปงาน เดินแบบแล้วก็งานเพชรครั้งล่าสุด ใน ไอ จี แอฟก็ง่ายๆนะคะ แคปชั่น one or two หนึ่งหรือสอง ก็คือจะเลือกรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สอง งานนี้ชาวเรือหลายคนก็แฮปปี้ดีด่านะคะ เพราะว่า น้องชายก็เข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี ของพี่สาวแล้วว่า two in one ไปเลย <laughs> หลายคนก็แฮปปี้มีความสุขกันนะคะ คิดว่าน่าจะมีงานต่อไปที่ทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกแน่นอนค่ะ ส่วนเหมือนที่แอดมินบอกนะคะ แอดมินจับโยง เพื่อความสุขของชาวเรือ ไม่เกี่ยวกับ คู่จริงนะคะ แอดมินโฟกัสแค่คู่จิ้น ส่วนคู่จริงแอดมินไม่ไม่สนใจไม่โฟกัสไม่อะไรทั้งสิ้นค่ะ ติดตามผลงานของทั้งคู่ เป็นแฟนคลับของทั้งคู่ ก็ ยังเหมือนเดิมค่ะ มีช็อตดีๆ มีช็อตน่ารักน่ารัก แอดมินก็เอามาจับโยงมาทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ แอดมินตั้งกระทู้ถามไปว่า ปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เรามาตามหาคู่จิ้นคนใหม่ให้แอฟทักษอรกันเธอ ก็มีเพื่อนๆเข้ามา คอมเมนต์เยอะเลย น้องตีธนพลนี่ก็มาเป็นแบบต้นๆเลยนะคะ สนยุคก็มี โป๊ปก็มา น้องสกายใครหลายคน เออแอดมินว่าก็ ปีหน้านี่ถ้าเกิดมีละครใหม่ออกมาแล้วมีหนุ่มๆมา มาเล่นกับแอปแล้วฟินๆแบบนี้นะ มีสิทธิ์ค่ะเปี้ยงๆอีก แต่ว่าโดยส่วนตัวแอดมินนะคะ แอดมินอยากเห็นคนนี้ค่ะ น้องจอสเวอาร์ กับแอฟค่ะ แอดมินไม่รู้นะ แอดมินตามผลงานจอสมาหลายเรื่องแล้ว ก็ชอบนะคะ แอดมินว่าเขาได้นะ เพื่อนๆคิดว่ายังไง แอดมินตั้งกระทู้ถาม มีเพื่อนๆมาตอบเยอะเลย แล้วก็มีเพื่อนๆเห็นด้วยกันหลายคนนะคะ ว่าเออนะ เนี่ยน้องจอสได้เลย อย่างงานล่าสุด งานเดินแบบล่าสุดน้องจอสเขาก็ไปแสดงแต่ว่าเนาะเราไม่มีไม่มีโมเมนต์ที่ที่เขาได้เจอแอปเลย ก็ก็น่าจะแบบคนละพาสกัน โดยส่วนตัวแล้วแอดมินว่าจอสได้ เพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนว่าได้ไหมคะ น่าจะได้นะ เพราะอย่างตอนเขาเล่นกันนุ่นน่ะ เออ นี่ก็จิ้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ล่าสุดนี้ก็ เล่นเรื่องเอ่อ แม่เลี้ยง ก็ประกบนัทมีเลียนะคะ เออ คือน้องเขาเล่นกับรุ่นใหญ่ได้อ่ะ น่าจะเอาอยู่ แอดมินมองว่า จอสถ้าเป็นบทแบบ บท บทในหัวในหัว บท บทคล้ายๆกับ จำเลยรักอ่ะ จอสน่าจะเอาอยู่ เพราะเขาดูแบบนะ body ทุกสิ่งอย่าง เออ ผ่าน ผ่าน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คอมเมนต์ให้แอดมินอ่านหน่อย แอดมิน แอดมินอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ มาช่วยกันคอมเมนต์ให้แอดมินหน่อยว่า ถ้าเกิดปีหน้า ถ้าคู่จิ้นไม่ใช่น้องต่อ ควรจะ มีใครที่เข้าตากรรมการเหล่าเหล่าชาวเรือบ้างคะ เพื่อจะมีเรือหลายลำนะคะ ตอนนี้เป็นเรือโยงแอฟต่อ ปีหน้าจะเป็นเรือลำใหม่ก็ได้ ส่วนแอดมินอะแอดมินจริงๆนะคะ แอดมินอยากเห็นจอส จอสเวอาร์ น้องเขา ก็น่าจะได้อะ ดูแบบ ลุคของเขาจะเป็นลุค bad boy bad boy หน่อยอะ น่าถ้าเป็นถ้าเป็นบทดีๆนะ คิดว่าปังอะ แอดมินขอเคลียร์ดราม่าเล็กๆในช่องนะคะ พอดีแอดมินไปอ่านอ่านคอมเมนต์เจอ ก็มีเพื่อนท่านหนึ่งเขียนคอมเมนต์มาว่า เฮ้อ แอดมินไม่ดูอะไรเลย มโนไปถึงดาวอังคารโน่น การจับมือ มันชี้วัดอะไรไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> แอดมินก็อยากจะตอบกับคอมเมนต์นี้นะคะว่าการจับมือ วัดได้ค่ะ ภาษากาย เขาเรียนรู้มาจากนักจิตวิทยานะคะ มีนักจิตวิทยาที่เขาศึกษาออกมา ภาษากายบ่งบอกภาษาใจมีจริงค่ะ ภาษากายบางคนไม่พูดแต่ภาษากายมันออก อันนี้เราก็ต้องเรียนต้องหาอ่านเยอะๆนะคะ แล้วแอดมินก็เป็นคนชอบอ่านอะไรในแนวนี้ แอดมินก็มีความรู้ด้านนี้ไม่เยอะนะคะ แต่หมายความว่าแอดมินก็ อ่านคนประจำอ่ะ เอาเป็นคนเอาเป็นเหมือนคนโรคจิตอ่ะ ชอบอ่านภาษากายของคนนะคะ ขนาดตอนที่ แฟนมาจีบนะคะ แอดมินอ่านภาษากายตั้งแต่เขาเปิดรถเดินเข้ามา เข้าไปนั่งด้วยกันเขานั่งตรงข้ามนี่เขาทำยังไงอ่านหมดเลยค่ะ เพราะว่าแอดมินชอบอ่านอะไร ประมาณแบบนี้น่ะ จิตวิทยาจิตวิทยาชอบชอบคือเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะตอบคอมเมนต์นี้ว่า มันมีจริงมันไม่มโนแต่ แอฟต่อเนี่ย เราไม่สามารถอ่านภาษากายของเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาเป็นนักแสดง เวลาเขาออกงานร่วมกันเขา brief งานมา ถ้าเขา brief งานมาว่าจะต้องแสดงเป็นคู่รัก เขาก็แสดงเป็นคู่รัก เพราะฉะนั้นเราอ่านภาษากายของเขาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ แต่แอดมินก็เป็นคนชอบโยง ก็ชอบแบบ ดูช็อตนั่นช็อตนี้ มันจะมีช็อตที่เขาหลุดหลุดบ้างแหละที่เขาเป็นตัวของตัวเอง เราก็เอามาจับโยง ให้ความรู้ว่า เออ ถ้าเกิดเขา เขาแสดง แบบนี้นะ มันความหมายของภาษากายคือมันเป็นแบบนี้ ก็เหมือนให้ความรู้ ให้ความรู้ไปในตัวค่ะ ก็ยังไงถ้าเกิดเขาได้กลับเข้ามาดูคลิปนี้ของแอดมินก็ แอดมินก็บอกนะคะว่ามันไม่ได้มโนหรอก ไอ้ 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 ไอ้ภาษากายแต่มันมีอยู่จริง สำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะมาคุยกับเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ช่วงนี้ยุ่งมากจริงๆยอมรับ ก็ตอนนี้สองคน แอฟต่อเขาก็ยังไม่มี งานคู่นะคะ แอดมินก็ยุ่งๆด้วย แต่ถ้ามีงานคู่เมื่อไหร่ มีช็อตเด็ดๆเมื่อไหร่ รับรองแอดมินจับโยงทันทีค่ะ การโยงของแอดมินก็จะเป็นการโยงที่ เราก็จะ แอดมินก็จะหา เขาเรียกอะไร หาอะไรมาเสริมการโยงนะคะ โยงมั่วมั่งไม่มั่วมั่งก็นะ เสิร์ฟให้คู่จิ้นมีความสุข เหมือนเดิมนะคะ โฟกัสที่งานของทั้งคู่ ติดตามงานในฐานะคู่จิ้นส่วนคู่จริง อย่าไปก้าวล่วงเลยค่ะ เพราะแต่ละคนมี มีชีวิตส่วนตัวทั้งนั้น พวกเราก็เชียร์เขาสองคน แต่ถ้าเขาสองคนไม่สามารถเป็นคู่จริงได้ ก็เป็นคู่จิ้นได้ค่ะ ส่วนคู่จิ้นก็มีหลายคนได้นะคะ ปีหน้าเผลอๆ แอฟทักษอรตุ้มอีกรอบนะคะ มีคู่จิ้นอีกคนใหม่ก็ได้ แอดมินเชียร์น้องจอสเวอาร์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนเดิมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ